กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพบพ้อกันในช่วงคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะปู่นาคมีภารกิจทั้งฝนตกห่ำ ทั้งหลายอย่างพี่น้อง มื้อนี้ได้นำเอาลาวล้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดซื้อฮานอยทันก็ไปจัดการก็แล้วแต่ แต่ว่าปู่นาคให้ลาวล้วนๆ พี่น้อง ลาวพัฒนา สิเป็นลาวอีหยังก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกต่อๆ กันไป ปู่นาคบ่มีเวลาได้ลงพี่น้อง ฝากบอกพี่บอกน้องใน คึดฮอดพี่คึดฮอดน้องเด้ แต่ว่าภารกิจของปู่นาคมันหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ใคร่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะ มื้ออื่นนี่ก็สิยากอีกเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฝากไว้ลาวล้วนๆ พี่น้อง 146 146 ลาวล้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮงๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ผู้สู่คนให้ถูกหวยรวยเงินทองเด้อ ลาวพัฒนาฮานอย ผู้ใดทันก็ทัน บ่ทันก็เอาลาวล้วนๆ พี่น้อง มื้อนี้ลาวล้วนๆ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงไป ปู่นาคคายากแต่ก็คึดฮอดพี่ฮอดน้อง ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปู่นาค โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็ให้พี่น้องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภ ส่วนเลขใหญ่ปู่นาคปล่อยไปพุ้นแหละ แต่ว่าตัวปู่นาคมีตัวเด็ดตัวเดียวพี่น้อง ตัวเด็ดตัวเดียวจริงๆ คู่เดียวเนาะพี่น้องเนาะ คู่เดียว พยายามว่าสิเอาคู่เดียว แต่ว่ามันสิได้ส่ำใด ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลขอาจารย์บ่ดังครับ ปู่นาคอาจารย์บ่ดัง แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณก็แล้วกัน ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ สายทานบารมีของพี่ของน้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง โชคโชคหมานหมาน เฮงเฮง ร่ำร่ำรวยๆ เอาสำหรับการคลิปในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่เย็นเป็นสุข สำหรับปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เฮงๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ 146 พี่น้อง 146 146 เด้อพี่น้องเด้อ